รถที่ขายดีที่สุดในโลกเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า ครับ
คิดว่ารุ่นอะไรครับ
อืม
คิดว่าอะไร
เออ
Ford Everest
<laughs> โอเค
Ferrari
แน่
Benz
บี วาย ดี Tesla ไม่ใช่ทั้งนั้นนะครับก็แชมป์ก็เป็น Toyota
ใช่ไหมยี่ห้อฮะโตโยต้าและมาแล้ว
อ่า แชมป์อ่ะ เป็นยี่ห้อนั่นคือ Toyota แล้วก็
คราวนี้เราจะเจาะเรื่องรุ่นเลยนะ
ใช่รุ่นคือ rav โฟร์
อู้
อ่าฮะ
เห็นไหม
จำได้ไหมพี่น้องเคยไปออสเตรเลียปีที่แล้วใช่ไหมพี่น้องก็ไปขับ
อ่า
rav โฟร์ มาเราเคยทำคอนเทนต์เรื่อง rav โฟร์ ไปแล้วว่ามีกี่ generation
มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่พอดีมีรุ่นเก่าได้ขับคันหนึ่ง
อ่ารุ่นแรก ใช่ปะ
ไม่รู้แรกป่ะนะแต่รุ่นเก่าแล้วอ่ะ
อ่าแรก gen หนึ่งแล้วแหละเสร็จปุ๊บอ่าเอ้ย gen สองวันนั้นที่ขับอ่ะ gen สอง
อืมอืม
gen แรกมันจะเป็นแบนหน่อยแล้วก็เราขับ gen สองแล้วก็ข้ามไปที่ gen สามวันนั้นพี่น้องไปลอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวล่าสุดตัวก่อนล่าสุดแต่ว่ารถเช่าของเอวิสของอะไรก็ยังใช้เป็นยังเป็นตัวนั้นอยู่
อ่า gen สี่ครับแล้วก็ล่าสุดก็ออกมาแล้วปลายปีแล้วก็ โดยภาพรวมกลายเป็นรถขายดีที่สุดในโลก
คือมันเป็นรถรถ เอส ยู วีแต่
อือ
base มันคือรถเก๋ง
อือ
แพลตฟอร์มเป็นรถเก๋งเพราะฉะนั้นมันขับมันจะมันจะนั่งสบายอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่
มันไม่เด้งไม่อะไรมันเหมือนรถเก๋งยกสูง
อ่ะอันนี้เอาเอาขอขอจบที่สถิติก่อนนะครับ อันดับหนึ่งคือ Toyota rav โฟร์ ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น คัน ทั่วโลก นะครับ อันดับสองคือ Toyota เหมือนกันเป็น Corolla
อืม
ก็เป็นพวกบ้านเราก็เรียกว่า Altis นะหนึ่งล้านกับอีก
อืมอืม
เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย กว่าคัน
ก็เฉียดฉิวกันใกล้เคียง
ใช่โอเคอันดับสามเป็น Tesla Model Y
อืม
ล้านกับอีก เจ็ดหมื่นเก้าพัน คัน
เนี่ยน่าสนใจนะห่างกันนิดเดียวเนาะ
ใช่
โมเดล Y เข้ามาแล้วเก่งนะ
ใช่แล้วก็อันดับสี่นะครับก็จะเป็น Ford F Series
F Series ก็คือ Pick Up คันใหญ่ๆ
อืม
ที่เป็น Full Size Pick Up ครับ
อืมขายไปล้านกับอีก ห้าหมื่นเก้าพัน คัน
คล้ายๆไอ้ Dodge Ram ที่เราเคยไอ้ตัว Ram ที่เราเคย test ให้ดูคือไซส์นั้น
อ่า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  อ่าอ่าอ่า
ไซส์ใหญ่
อ่า F หนึ่งห้าศูนย์ Raptor อะไรที่มันดังๆนะ
อ๋ออ๋อตัวใหญ่อืม
โอเค โอเคอันดับที่ห้าก็เป็น ซี อาร์ วี นะครับ
อืม น่าสนใจ ซี อาร์ วี จำไว้นะครับ ซี อาร์ วี ซี อาร์ วีเมื่อก่อนเป็น
อ่า
best seller เมืองไทยนะ
ใช่
อืมอืม
ก็คือถ้าเธอเหมือนเหมือนกับอันดับหนึ่งก็คือ rav โฟร์ ที่ที่ว่าเป็นอันเนี้ย
อืมอืม
ไอ ซี อาร์ วี ก็ฝั่งของ Honda ก็มี ซี อาร์ วี ก็เป็นอันดับที่ห้า
อ่าฮะอ่า
แต่ก็ล้านกับอีก สี่หมื่น สี่หมื่น คันประมาณนี้
อืม
ก็ดิฟกันกับที่หนึ่งห่างกันที่หนึ่งไม่ได้มากนะ
อืม
ก็สักแปดหมื่นคัน โอเค อ่าอันอื่นก็ปะปายก็เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งข้อมูลไว้ให้นะครับแล้วก็รุ่นที่น่าสนใจที่มันติด top ใน top ยี่สิบก็จะมี อ่า Hilux Revo เนี่ยติดมืออยู่ที่อันดับเก้าคือ เก้าแสนหกหมื่น กว่าคันแล้วก็อันดับ แปด คือ Toyota Camry
อืม
อ่า เก้าแสนกว่าคัน เดี๋ยวเราจะมาเล่าว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง
แคมรี่จริงๆตลาดอเมริกาตลาดออสเตรเลีย คนใช้กันเยอะ รถยอดนิยมนะไซส์ใหญ่ full size ซีดาน
ใช่
ที่แบบนั่งสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะงี้ก็ทั่วโลกก็ภาพรวมเป็นอย่างนี้นะครับ ก็รถอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ C segment เอส ยู วี ไหม
ไม่รู้มัน C หรือ
RAV four
B เงี้ย
เออ
แต่ไซส์คือความยาวเขาคือ สี่จุดหก เมตรนะฮะ
อ่ะก็น่าจะเป็น B
ถ้าถ้าจะให้เปรียบเทียบไปดูนะเอาเอารถยอดนิยมเมืองไทยไง Fortuner
อ่า
Fortuner ยาวกว่า สิบ เซน
อ่า
สี่จุดเจ็ด แต่ Fortuner มี สาม แถว
อ่ามัน RAV four เนี่ยมันจะใหญ่กว่า Corolla Cross
ใหญ่กว่า Cross
อ่าฮะ
แล้วก็มันจะสั้นกว่า Fortuner หน่อย
สั้นกว่า Fortuner
แต่พื้นแพลตฟอร์มเป็นรถเก๋ง
โอเค
Fortuner จะเป็น พี พี วี
อ่ะ
มาจาก Pick Up
โอเคเอามาเจาะเจาะลึกเรื่อง
ทำไมเราถึงพูดเรื่องนี้
ใช่
มีกระแสพอสมควร
อือฮึ
มีคนอยากให้ตัวนี้เข้ามาใช่ไหม
ใช่จริงๆแล้วผมส่วนตัวผมก็อยากให้ให้เอาเข้ามาลองทำตลาดดูนะจริงๆแล้วพูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราทำเรื่อง RAV four แล้วคือเรื่องมันอย่างนี้นะครับ ยาริส เอทีฟเนี่ยคือตัวซีดานตัวเตี้ยตัวเล็กยอดขายดีมากในเมืองไทยนะครับ
อืม อืมอืม
ตัวสูงมันก็คือ Yaris
Cross
Cross
อืม
ใช่ไหม มันก็คือโอเค แพลตแพลตตัวเล็กยกสูง มันมีแล้ว
อืมอืม
โคโรล่าเป็นอัลติสใช่ไหมอัลติสยกสูงก็จะเป็นโคโรล่าคอร์ส
อืม
นี่อีก segment หนึ่งคือเรามีแคมรี่เอ่อแคมรี่ยกสูงเนี่ยมันไม่มา
แคมรี่ยกสูงอืม อ่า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 
เนอะไหมมันไม่มันมันมันไม่มันมันไม่เอามาขาย
จริงๆก็ไม่ไม่เชิงว่าไม่มานะแบงค์จริงๆมันมีจำได้ไหมก็มี เอส อี ซี เมื่อก่อนไง นำเข้าอิสระ
นะฮะ
อ่าเอาเข้ามาแต่ก็เป็น
อ่า
RAV four ตัวเดิมเนี่ยตัว
สมัยก่อน
เอ่อ เจนสองไงใช่ไหม
ใช่
ก็ขายดีนะ
อือฮึ
ในในในแง่ของรถนำเข้าครับ
อ่าฮะอ่ะเนี่ยมองใน มิติกับดีไซน์ความคุ้มค่า
อืม
แล้วอ่ะ พี่น้องลองขับแล้ว แต่เป็น gen เก่าดีทรงดีไซน์กับมิติรถเป็นยังไง
คือมิติรถเนี่ยมันมันดีอย่างคือมันมันไม่เทอะทะเกินไง
อืม
แล้วมันคือถ้าลองไปดูรีวิวของเมืองนอกทุกคนจะพูดเลยว่ามันมันคือสิ่งที่มันควรจะเป็นมันเป็นหมดไงครบหมดเป็น เอส ยู วี นั่งสูง
อืม
มองทัศนวิสัยดีมองเห็นชัด
อืม อืม
การใช้งานดูคงทนดูทนไม้ทนมือดีไม่ได้เป็นรถแบบไม่ได้แคมรี่แคมรี่โอเคก็ดูออก luxury กว่า
อืม
แต่ก็ไม่ได้ดูเหยมากใช่ไหมคือแบบก็มีครบมีจอมีนู่นมีนี่มีสิ่งที่ควรจะมีมีให้ครบหมดมีที่ใส่ของ เอส ยู วี ต่างๆคือมันมันถ้าถ้าถ้าภาษาอังกฤษบอก tick tick ทุก box อ่ะก็คือเช็คทุกอย่างแล้วครบหมดนะตามที่ควรจะเป็นนะ
อืม
แต่ถามว่าทำดีที่สุดไหมก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ไม่ได้ก็คือเขาทำทุกอย่างครบอ่ะ
อืม
ตามตามสิ่งที่ควรจะเป็นไง
อืม
แล้วขับคล่องตัว
อืม ถ้าเทียบกันกับ Fortuner อ่ะ
คล่องตัวเยอะ
ดีกว่าเยอะ
คล่องตัวกว่าเยอะเลยนะความคล่องตัวนะ
อือฮึ
Fortuner เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ส่วนตัวผมไม่ชอบ เพราะว่ามันนั่งมันขับไม่สบายไงมันคนขับอาจจะข้างหน้าอาจจะโอเคไม่เท่าไหร่
อืม
แต่นั่งข้างหลังนั่งไม่สบายไง
อืม
นั่งหลังเพราะมันความเป็นปิกอัพไง
อืม
แต่ตัวนี้นั่งนั้นนิ่มข้างหลังนั่งสบาย
อืม
แบบแบบสไตล์รถเก๋งเลย
อืม แล้วก็ตอนที่พี่น้องไปที่ออสเตรเลียคราวที่แล้ว ก็ บริษัทเช่ารถก็พยายามจะเอา ซี อาร์ วี มาให้
ใช่เออ
ให้ใช้ถูกไหม
คือ
อันนี้คือคู่แข่งตัวตรงกันตรงๆกันเลยนะเออเออ
ตรงๆเขาเลยคือซี อาร์ วีเขาบอก
อ่าฮะ
ซี อาร์ วี ไหม ซี อาร์ วี จะกว้างกว่านะบอกไม่
อืม
เขาบอกเอาใส่ของได้บอกไม่เป็นไรเรา test มาแล้วมาวัดมาแล้วใส่ได้ชัวร์
อืม
กระเป๋า กระเป๋าเดินทางใบใหญ่สุดน่ะ
อืม
สี่ใบอ่ะแล้วมีอย่างอื่นอีกใส่ได้หมดเลย
อืม อืม
คือท้ายก็ใส่ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
ใช่แต่ ซี อาร์ วี แอบใหญ่กว่านิดนึงเขาว่าใน
อืม
dimension ตัวตัวท้ายนะแต่ความยาวมิติต่างๆนี่ใกล้เคียงกันมาก
เออ อ่าฮะ
มันคือไซส์เดียวกัน
อ่านี้ถ้าถ้ามันจะเอามาขายมันจะเป็นคู่แข่งตรงๆแต่ด้วยสถิติแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาของทั้งโลก
อืม
RAV4 มันชนะแหละ
แต่ ซี อาร์ วี ก็ติดอันดับต้นๆนะฮะ
อ่าติดติดอันดับแต่ถ้าสมมุติพลิกกลับมาถ้าสมมุติเอาเข้ามาแล้วเป็นตลาด
อ่าอ่าอ่า
market Thailand เนี่ย
คราวนี้อ่าน่าสนใจแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวก่อนไปถึงนั้นนะเราเล่าเล่าพื้นฐานนิดหนึ่งนะไอตัว
อืม
ตัว RAV โฟร์ เนี่ยพื้นฐานจะเป็นแพลตฟอร์มของ Toyota ที เอ็น จี เอ ขีด K
อืม
นะตัวนี้ใช้กับ Camry
อ่า
แต่จริงๆอันนี้น่าสนใจคือ Sienna แล้วก็อีกอันนึง Lexus เอ็นเอ็กซ์
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอ็น เอ็กซ์ สังเกต เอ็น เอ็กซ์ นะเครื่องไฮบริดบ้านเรา สองจุดห้า ไฮบริดเห็นไหม
ใช่
Camry สองจุดห้า ไฮบริดแต่เนี่ยสองตัวเนี้ยเครื่อง
อ่าฮะ
สองจุดห้า ไฮบริดก็คือ
อือฮึ
Camry
ใช่
เป็นไซส์ Camry เลย
อือฮึ
ในอเมริกา ในในประเทศอื่นตอนนี้ในอเมริกาในยุโรปตอนนี้ออกรุ่น จี อาร์ มาแล้ว
อืมเขาว่าแรง
ค่ะใช่เพราะตัวถ้าตัวไฮบริดธรรมดามันก็จะเป็นประมาณสองร้อยบวกบวกนิดหน่อย
สองร้อยนิดนิดสองร้อยแรงม้านะครับสองร้อยแรงม้า
สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบแล้วแต่ตามสเปคอะไรต่างๆแต่
แต่พอเป็น จี อาร์ ไอ้คันสีแดงหลังคาดำปุ๊บ
น่าตัวนี้สามร้อยกว่าม้า
อ่าฮะ
สามร้อยยี่สิบแรงม้าคือตัวนี้น่าเล่นแล้ว
ไฮบริดนะสามร้อยกว่าม้าแล้วก็สามมอเตอร์
อืมโอ้แต่อันนี้ก็งงเลยสามมอเตอร์เลยนะ
อ่าสามมอเตอร์
แต่ถ้าเอามาเทียบกับพี่น้องเขานะพี่น้องก็ตรงๆ บี แซด โฟร์เอ็กซ์
บี แซดโฟร์เอ็กซ์ อันนี้คือ
ตัวท็อปสามร้อยกว่าม้าเหมือนกันแล้วตอนนี้
อ่าเป็นเป็นแต่อันนั้นไฟฟ้าไฟฟ้าร้อยอ่า
ไฟฟ้าล้วนใช่จริงๆหน้าตาแอบคล้ายๆกันนะ แพลตฟอร์มก็เป็น ที เอ็น จี เอ เหมือนกันแต่เขาเป็นอี
อ่า
วี ของ ที เอ็น จี เอ
อืม
คือแพลตฟอร์มก็ใช้แชร์กับตัวอย่างตัวอื่นที่เป็นเป็น อี วี
อืม
ตัวนั้นใกล้เคียงกันมากเลย
อืม
แถมตอนหลังทำราคาในบ้านเราตัว อี วี นี่
ล้านล้านหกล้านหกล้านห้ากับหนึ่งล้านหก
บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ ล้านห้าล้านหกแต่สเปคมันค่อนข้างดีนะตอนสเปคตัว มันสามร้อยกว่าแรงม้านี่แบงค์ ตัวใหม่
สามร้อยกว่าแรงม้า
อืมตัวเนี้ยสามร้อยกว่าแรงม้ามันเป็นเป็นล้านห้าล้านหกไงมันจะเทียบกับ จี อาร์ ไง
อ่า
มันเทียบกับ จี อาร์ ในในในเมืองนอกละ จีอาร์
ใช่
rav โฟร์ จี อาร์ นะครับ
อ่ะ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ ขับหน้า สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ถ้าขับสี่ สามร้อยสี่สิบสาม
อ่า
แรงม้า
คือล้านหกใช่ไหม
ชั้นหก
เนี่ยตอนนี้น่าน่าคิดแล้วล้านล้านสองเอ้ยล้านสี่กับล้านหก มีสองตัวใช่ไหม
ห้ากับหกเลย
ล้านห้ากับล้านหกก็ต่างนิดเดียวเอง
หนึ่งห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งหก เอ็กซ์ เอ็กซ์
อ๋อโอเคล้านห้ากับล้านหก
อ่ะถ้า RAV โฟร์ เอาเข้ามาขายในเมืองไทย
เนี่ยราคาจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
ชัวร์ถ้าเอาเข้ามามันเป็นไฮบริดอยู่แล้วแหละ
อือหือ
ไม่เอาจริงๆเขามีเบนซินล้วนแต่ส่วนแต่อันนี้ก็เป็นเป็นไฮบริดละ
อ่ะนี้เราจะวิเคราะห์กันสามสี่เรื่องนะ เข้าเข้ามาเอาเข้ามาแบบไหน
อืม
ผลิตในไทยหรือนำเข้า
ตอนนี้ก็เปิดไลน์ที่นั่นไม่ใช่เหรออินโด
เปิดรายที่อินโดอ่า
ไม่จำเป็นแล้วไง
อ่า
ถ้าถ้าถ้า test ตลาด test ได้เลยใช้ไลน์อินโดผลิตได้ไอตัว
อือฮึ
free trade แล้ว
อ่า
AFTA ตัวนั้นได้
อ่ะผลิตแล้วราคาเท่าไหร่อ่ะคุยเรื่องราคาไปแล้วก็ราคาควรจะอยู่เท่าไหร่สมมุติเอามามันจะต้อง
อืมอืม
ราคามันจะ ทำไงมันต้องชนกับ บี แซด โฟร์
แต่ตัวนี้นี่คิดว่าเออมันจริงๆมันมันมันได้เปรียบรถจีนในแง่ของความน่าเชื่อถือเหมือนตัว บี แซด โฟร์ ที่เขาขายใช่ไหมแต่ตัวนี้ได้เปรียบเรื่องความเป็นไฮบริดของโตโยต้าไง
อ่า อ่าสี่ร้อยเก้าสิบกว่าศูนย์บริการอะไรเงี้ยเออเออ
อะไรอย่างเงี้ย คือเห็นไหมไอ้ สำหรับในเมืองไทยนะ บี วาย ดี ไฮบริดขายไม่ออกเลยไง
ใช่
แต่ บี วาย ดี ไฟฟ้าขายกระจายเลยตอนนี้ออกมาตอนแรก บี วาย ดี อ่า Haval Hybrid ก็พอได้อยู่แต่ก็แบบมีฝืดฝืด คือบ้านเราพวกตลาดตลาดคนยอมรับไฮบริดก็เป็นต้องเป็นญี่ปุ่น
ไฟฟ้าก็ไฟฟ้าไปเลย อ่าฮะ
เยอรมันก็โดนซัดกันเละเหมือนกัน
หลับ อืม
แต่ถ้า ไฟฟ้าก็จะไปจีนเหมือนยอมรับได้เรื่องราคาเงี้ย
ใช่ใช่
อ่ะเราลองมาดูถ้า ถ้าตัวนี้เข้ามาใช่ไหม ถ้าเกิดเอาเข้ามาเมืองไทยในในเงื่อนไขของ AFTA ตัว Free Trade เนี่ยในอาเซียนเนี่ย
ผมว่าราคาน่าจะอยู่ที่ล้านหกถึงล้านแปด
อันนี้คือตัวธรรมดาไม่ได้ตัว ไม่ใช่ตัว
ก็
จี อาร์ ด้วย
ก็ จี อาร์ หนึ่งจุดแปด ได้แต่ว่าสตาร์ทที่ หนึ่งจุดหก ล้านนี่
แบงก์กำลังมองว่าจริงๆมันคือราคา บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ เลยนะคืออันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งว่าทำไม ทำไมโตโยต้าไม่เอาเข้ามาเมืองไทยไง
เพราะมันทำราคาไม่ได้
มันไปฆ่ากันเองสองตัวเลยไงเออ
ใช่แต่ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ มันหมดออเดอร์แล้วนี่มันเปิดให้จองแล้วก็ปิดจองแล้วมันขายได้แค่สี่ร้อยคัน
อ๋อถ้าเขา discontinue อ่ะตัวนี้มีความเป็นไปได้นะ
คือลืมเรื่อง บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ ไปเลยเพราะว่ามันไม่เอามาขายละมันล็อตเดียว
เอ้าเลิกเลยเหรอไม่ทำแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยเมืองนอกมันยังขายอยู่ไหมเหรอ
รูเนี่ยว่างเพราะว่าเอาไม่ผมไม่รู้นะตอนที่เปิดตัว travo อ่ะเขาก็พูดว่าเขาจะผลิต travo E อ่ะสี่ร้อยคันเพื่อจะมาทดแทนโควต้าของ
อ๋ออ่า
บีแซดโฟร์ ไง
อ่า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 
เออ
เนี่ยน่าสนใจคือถ้าล้านล้านหกถึงล้านแปดใช่ไหม นี่มองถ้าถ้าทำได้ล้านสองถึงล้านสี่น่าจะสวยเลยนะ
ล้านสองถึงล้านสี่เนี่ย ราคามันจะมาชนกับ Corolla Cross คนดูจะซื้ออะไร
อ๋อ แต่
Corolla Cross อ่ะล้านสองห้าเก้า
อืมอืมอืมแต่ถ้า ซี อาร์ วี อ่ะ
จี อาร์ วี ก็หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ดอ่ะ
เนี่ยมันต้องชนกับ ซี อาร์ วี เนาะ
เออราคามันต้องต้องไปชนกัน
เนี่ยจริงๆชนกับ ซี อาร์ วี แต่ ซี อาร์ วี ข้างในแอบสวยนะ
เอ้ยตัวอัน
อันนี้ส่วนตัว
อันอันนี้อันนี้
อันนี้ความเป็นส่วนตัวแต่ ซี อาร์ วี เห็นข้างในเดี๋ยวนี้ดีไซน์ดีไซน์ language ของ Honda มาสวยดีอะมันจะเป็นมันอะไรของมันแต่ Toyota แอบแบบ คือทนทานแอบแต่ว่ามีจอมีนู่นมีก็สไตล์ก็เหมือนกันทุกคันเหมือน Travo ตัวใหม่ก็เหมือนกันไง
อืม
แต่มันแอบดูเฉยๆนิดนึง
อืม แล้วก็ผมว่า ทำราคาแพงไปกว่านี้มันก็จะไป ทำให้ ยอดขาย Fortuner ชะลอตัวหรือเปล่าเพราะมันก็เหมือน
จริงๆอ่ะคู่แข่งเขาเองในตัวเขาเองก็คือ
ฟังก์ชันเออ
Fortuner เนาะ
เออมันเหมือนมันจะแข่งกันเอง
แต่จริงๆมันน่าจะมาแทน Fortuner ได้เนาะถ้าถ้าบ้านเราเลิกใช้ถ้าถ้า Fortuner ไม่มีผลิตต่อไม่ออกรุ่นใหม่มาตัวนี้น่าจะแทนได้เลยไง
ใช่แต่ว่าผมว่า Fortuner ผมว่า
ใกล้เคียง
Fortuner ยังไงก็ออกนะ
อืม
คือ Fortuner ตอนเนี้ย มันเป็นอย่างนี้พี่น้อง Fortuner ที่มันยังไม่ออกเนี่ยมันอยู่ที่ผมไม่รู้เรื่องดีไซน์อะไรมันคงเสร็จแล้วแหละแต่ว่าเรื่องแพลตฟอร์มมันมากกว่า ที่มันจะต้องสร้างออกมาคือ ก็จะมี Fortuner ได้มันจะต้องมีคัสซีก่อนคัสซีสั้น
ก็ตัวเดิมมาตัดสั้น
ฮะ
<laughs> ก็ก็คัสซีของไอ้นั่นไงของของของ
คัส
Travo ฮะ
ก็ไม่ Travo อ่ะมันจะคือจำได้ไหมเรามีรีโวเรามีรีโวสี่ขอ
อืม อืมอืมอืม
นึกออกไหมไอไอตัวรีโวกระบะสี่ขอจริงๆแล้วกระบะสี่ขอคือคัสซี Fortuner แหละ
คือเขาจะย่อช่วงบิว wheelbase ช่วงล้อเข้ามาให้มันขับคล่องตัวขึ้นเพราะปิกอัพจริงขับลำบากเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวลำบาก
อืม อืมก็ ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ออกหลายคนก็รอนะ Fortuner ใหม่
แต่เชียร์นะครับจริงๆเชียร์เชียร์อยากให้ได้ ให้รับ RAV โฟร์ในเมืองไทยอ่ะแล้วอยากได้ตัว จี อาร์ RAV โฟร์ เนี่ยในเมืองไทยราคาอย่างที่ว่าแบบล้านโอเคล้านล้านล้านหกล้านแปดเนี่ยน่าจะขายได้นะ
ใช่
เพราะอะไรผมแอบดูรีวิวของเมืองนอกไง
ประมาณนั้น อืมคนรีวิวเยอะมากนะช่วงนี้ RAV โฟร์ อ่ะดีจะได้บ้านเรา
แล้วคนเชียร์ด้วยไงตอนแรกคนบอกเฮ้ยก็ยังไงแต่มันดูหน้าตาเฮ้ยดูเหลี่ยมๆดูหน้าตาดูดูสปอร์ตดีนะ แล้วมีมีรีวิวอันหนึ่งเดี๋ยวเราเอาสั้นๆมาใส่ให้ดูไปเทียบกับพวก
โฟล์คสวาเกนอือฮะ
อ่าโฟกเลยโฟกทีกวนที่เป็นที่เป็นตัว เอส ยู วี เขาอะแต่เป็นรุ่น
อืม
R เลยนะ อันนี้ไปเทียบกินขาดอีก
อืม รถแรง
ทางตรงนะทางตรง
แรงกว่าเยอะเลยนะ
แรงกว่าอะไรกว่าเฮ้ยคนงงเลยเฮ้ยตัวนี้มาไงวะเนี่ย
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าโอเคโฟกนี่ข้างในเขาจะแบบดูแบบ luxury กว่าอะไรกว่าจะได้ตรงนั้น
ใช่ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเครื่องของตัว สองจุดห้า ลิตรตัวใหม่ด้วยนะ
อืม
คือมันแรงแล้วแล้วมันก็ประหยัดน้ำมันมากๆถ้าขับ ขับ safe ๆนะคือ มันมันยี่สิบกว่าโลลิตรกันแล้วอะ
อืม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 
ตอนเนี้ยน้ำมันหนึ่งถังที่แคมรี่มันเติมก็คือหนึ่งถังพันโล
มันขับได้ตัวนี้ เพราะตัวตัวเก่าที่เคยไปขับที่ที่ออสเตรเลียรุ่นเวอร์ชันก่อนตัวธรรมดาที่เป็นไฮบริดขับประหยัดนะ ขับแบบไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย ก็คือเหยียบไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้ขับเร็วมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวโดนตำรวจจับ ก็คือวิ่ง
อืม
มันต้องมีสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบหกกิโลลิตร
เป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติเลยอันนี้ขับได้โตโยต้าเขาทำมาค่อนข้างดีตรงนี้นะ
เออ อืม
ไม่ต้องสนใจอะไรมากเหยียบไปเฉยๆขับไปเฉยๆถึงเวลามัน มันเครื่องมันก็ดับมันนู่นนี่แต่มันไม่ได้ plug-in ด้วยคือไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยก็ขับไปแต่จริงๆตัวนี้มันมี plug-in นะ
อืม
มี plug-in ที่เมืองนอก แต่เมืองไทยจะมีไหมก็แล้วแต่
อืม ก็ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ จริงๆแล้วอยากให้เอาเข้ามาซึ่งมันเป็น
หลายคนเชียร์กันหลายค่ายหลายคนพูดถึงมาก
ใช่ใช่มันเป็นแชมป์โลกด้วยปีปีที่ผ่านมาเรื่องยอดขายเนาะแล้วก็ฟังก์ชันมิตรงมิติ
อืม
หลายคนรีวิวก็บอกว่าดีแต่ว่าความเป็นไปได้ที่จะมาไทยอันนี้ไม่รู้แบบว่าเพิ่งมีเอกสารว่าไปตั้งรายการผลิตที่อินโดนีเซีย
อืม Lexus เอ็น เอ็กซ์ ก็มีอยู่
ใช่แต่ผมก็แอบเห็น Lexus เอ็น เอ็กซ์ วิ่งในเมือง
อืม
เยอะนะช่วงเนี้ย โหแต่ซื้อ เอ็น เอ็กซ์ ขับได้แล้วว่า เอ็น เอ็กซ์ มันไม่ไม่ได้ถูกนะคนดูมัน
คนแต่คนซื้อ Lexus ก็ซื้อ Lexus ความเป็น Lexus ราคาไม่ได้สนใจแต่ว่ายอดขายเขาก็แบบปีสองคัน
ด้วยเยอะกว่านั้น ขายรถเห็นเยอะจริง
อ่ะสามคัน <laughs> ปีปีมันไม่ได้เยอะมากครับ Lexus โอเคแต่ในเมืองไทยแต่ว่าโอเคเขาก็ได้ความ
ๆอ่าฮะ
ลูกค้าเขาก็ค่อนข้างจะแข็งอยู่
อืม
แต่ยอดมันไม่ได้เยอะมากไม่ได้เหมือนในยุโรปในในอเมริกาอะไรเงี้ย
ได้แล้วก็ เชียร์เครื่อง สองจุดห้า hybrid
แต่เชียร์ จี อาร์
จี อาร์ ใช่ไหม
ถ้าได้อยากได้อย่างเงี้ยเออแล้วอยากได้ราคา จี อาร์ ที่จับต้องได้ไง
อืม
แล้วเป็น จี อาร์ จริงๆไม่ใช่ จี อาร์ ไม่ใช่ จี อาร์ Yaris ที่เราเห็นไงมันคือมันเป็นชุดแต่งเฉย
ไม่แต่ จี อาร์ เจนเนี้ยมันจะเป็น จี อาร์ แบบ bundle
ๆไฟฟ้า
เหมือน bundle ไฟฟ้าเข้าไปไม่ได้เป็นแบบไอช็อตสามสูบไอ
อืมอืม
จี อาร์ ตัวแรงอันนั้นอันนั้น
อ๋อ ไม่พูดถึงไอ้อ่าไอ้ Yaris Cross จี อาร์ เนี่ยอ่าอันนั้นนะคือเป็นชุดแต่งมีแปะป้ายเข้าไปแต่อันนี้เป็น
อ๋ออ่า อ่า
จี อาร์ แบบเหมือนก้ำกึ่งอ่ะ
อืม
ถ้าเป็น ถ้าถ้าเป็น บี เอ็ม อ่ะ
M
คือไม่ใช่ M แท้ไงอันนี้มันเป็น M Power M อะไรข้างหน้าถ้าเป็น
อ่าอ่าประมาณนั้น
Benz ก็จะเป็นพวก ซี สี่สิบสาม ไม่ใช่ C เอ้ย ซี สี่สิบสาม ซี ห้าสิบสาม ไม่ใช่ ซี หกสิบสามไงตัวตรงตรงกลางๆอ่ะถ้าเป็น Audi ก็จะเป็น S ไม่ใช่ อาร์ เอส อะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจนะอันเนี้ย
โอเค อ่ะคอนเทนต์นี้สั้นๆฝากไว้แถวๆนี้นะครับแชมป์โลกเมื่อปีที่ผ่านมา Toyota rav four จะเข้าไทยไหมเข้าแล้วควรจะอยู่ที่ไหนสรุปไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับ
Come back car, Bangkok the Boulevard, from the east to the west, dreams never scarred. Through ancient whisper, streets pull me far. Every corner a legend, I'm the brightest star.